ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะมาแข่งชิมน้ำกันแล้ว
ฉันอยากรู้จริง
โอ้โหยาก <laughs>
มันยากอ่ะ
ถ้ามันผิดหมดมันจะฮามาก
ยังไม่ถูกสักข้อ
สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็อยู่กับน้องฟ้าด้วยนะครับวันนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยคือเราตอนนี้เรามาอยู่กันที่หอสมุดน้ำนะครับ Water Library
อืม แบบนี้ใช่
ก็คือเป็นหอสมุดน้ำเก็บรักษาน้ำแล้วก็แบบมีน้ำหลาก
หลากหลายชนิดมาจากทั่วโอ้โหทั่วโลกทั่วโลก
หลาย แบบ ทั่วโลกใช่ คือน้ำที่นี่เนี่ยมันเยอะมากครับแล้วผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม นี
เรื่องน้ำ
่
ระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเวลาที่เข้าไปในป่านะครับ
อืม
เราไปทุกที่เนี่ยเราก็จะชอบแบบดื่มน้ำจากธรรมชาติเว้ยแล้วน้ำแต่ละที่เนี่ยมันก็มีรสชาติที่แบบแตกต่างกันใช่
อืม อืม ไม่เหมือนกันอ่า
แล้ววันนี้เราก็จะมาแข่งกันด้วยนะครับก็คือแบบว่าเขาจะมี
มาเดากัน
เขาจะมีน้ำมาเสิร์ฟเว้ยเราจะชิมแล้วก็อธิบายไปว่า รสชาติมันเป็นยังไง
โอเคแล้วเราก็มาเดากันว่ามันคือของประเทศอะไร
เดี๋ยวเรามาเดากันนะครับ
โอ้
ยัง เอาละครับตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะมาแข่งชิมน้ำกันแล้ว เมนูด้านหน้านี้นะครับก็คือตารางน้ำด้วย
เมนูน้ำ
เมนูน้ำแล้วก็มันจะมีแบบ
<laughs> ตารางน้ำเหมือนตารางธาตุหรือเปล่านะ
<laughs> นั่นแหละก็คือมันจะมีอะไรนะค่า TDS ก็คือค่าแร่ธาตุนะครับว่า
ค่าแร่ธาตุ ใช่ TDS ใช่
ถ้าแร่ธาตุมันสูงจะมีรสกร่อย
มันจะกร่อยใช่อืม
แล้วก็ค่า
pH
pH ก็คือความหวาน
ใช่ยิ่งสูงก็ยิ่งหวาน
ค่า เป็นการทดสอบลิ้นเราเลยเว้ยว่าแบบอันไหนมันมีรสเค็มหรือว่ารสหวานอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะมาทายกันนะครับว่า มันเป็นแบรนด์น้ำจากประเทศอะไร
มันเป็นแบบน้ำ โอเค
โอเคตามนั้นเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจแหละ
อธิบายอีกรอบ <laughs> พอละ
<laughs> โอเค
ว่าน่าจะเข้าใจ
โอเคเดี๋ยวมาเริ่ม
มาเริ่มกัน มา
เอาแล้วนะ
ชนแก้วชนแก้ว
เริ่มชนครับ
โอ้โหยาก <laughs> ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
โอ้ โห
เดี๋ยวนะขออีกทีแล้วกัน
ถ้าดูจากตารางธาตุของเราแล้ว
บอกรสชาติให้ท่านผู้ชมฟังก่อนดีกว่า
รสชาติ
ว่ารู้สึกยังไง
รสชาติ ก็คือน้ำเปล่า <laughs> น้ำเปล่า เป็นน้ำเปล่าที่เพราะว่ามันมีความหวานแบบแต่น้อยมากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้กร่อยด้วยเลยคิดว่าไม่ใช่อันที่กร่อยที่สุดอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ ใช่ เยอรมันเนี่ยมันจะมีความกร่อยเยอะใช่ไหมอันนี้พี่ทายเป็นอิตาลีก่อนแล้วกันนี่
อืมอืมอืม อันแรกเลยเหรอ เฮ้ยแต่มันจะหวานมากเลยนะถ้าเป็นอิตาลีงั้นฟ้าไทยเป็นฝรั่งเศสอีเวียง
โอเคมาเฉลยครับ
โอเค เฉลย
ใครจะถูกยกแรกใครจะได้คะแนนไป จริงเหรอ จริงเหรอฝรั่งเศส
ทำไมเก่งจัง
เฮ้ยนี่คุณฟลุก
เพราะฉันเคยกินด้วยมั้ง
เฮ้ย
เอออาจจะเคยกิน
จริงเหรอ
ใช่แล้วฟ้าเดาแค่ว่ามันแบบมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นไงมันยังไม่ได้หวานที่สุดอันเนี้ยมันน่าจะหวานสุดก็เลยแบบ
โอเค
ฟุกแหละเอาจริง
ยกแรก <laughs> ยกแรกคุณได้คะแนนไปนะโอเคคุณชนะยกแรกมันยังไม่จบหรอกเพราะมันยังมีอีกหลายแบรนด์นะครับเราจะกินกันทั้งหมด
เจ็ด
7แบรนด์นะครับแล้วก็เรามาดูว่าใครจะถูกเยอะที่สุด
โอเค
เฮ้ย
ทำไมมันเจ็บใจอ่ะมันเจ็บใจ
มันเจ็บใจเว้ย
ไหนคุณบอกว่าคุณเซียนเรื่องน้ำไงครับ
แล้วผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำ <laughs> ถือว่าผมพูดเล่นแล้วกัน <laughs> เฮ้ยแต่แบบว่าเวลาไปเดินป่าไปอะไรเงี้ยเราก็กินน้ำไปเรื่อยไงชิมจากนู่นจากนี่รสชาติน้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบ
ไม่เหมือนจริงๆเนาะ
มันไม่เหมือนกัน เป็นไรยกที่สอง มา
มาชนค่ะ
ชน
อืม
มันไม่ได้แตกต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่เลย
แต่ความรู้สึกว่านี้มี
ความหวาน
มีความหวานกว่า
หวานกว่า
อันนี้หวานกว่าเพราะว่ามันมีอันมีของอิตาลีกับสเปนที่ค่า pH เท่ากัน
ใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงกันทุกอย่างเลย
โอ้โหมันแยกยากนะแบบว่า
พี่เขาจะแกล้งเราหรือเปล่า
ค่าแร่ธาตุเนี่ยมัน139กับ128เนี่ยคือต่างกันนิดเดียวนะครับแล้วก็ความหวานเนี่ยเท่ากันด้วย
ไม่อิตาลีก็สเปนนะ
อ่ะคิดเหมือนกัน
แต่ว่าเมื่อกี้พี่ตอบสเปนเอ้ยตอบอิตาลีไปใช่ไหมอ่ะตอบอิตาลี
จริงๆก็ยังมีความมั่นใจว่าอิตาลีอ่ะมาอาจจะถูกคู่ก็ได้อิตาลีเหมือนกัน ครับเฉลยรอเฉลย
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยนอร์เวย์นอร์เวย์เฮ้ยก็คืออันนี้
อันนี้จืดกว่าเหรอลิ้นพัง
<laughs> ลิ้นพังโอเคโอเค
เฮ้ยแต่
ลิ้นเราพังแหละ
ลิ้นเราพังต้องยอมรับ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลย เฮ้ย
อย่าทำหน้าอย่างนั้น
มันยากอะ
ถ้ามันผิดหมดมันจะหามาก <laughs> งั้นขอทายเลยแล้วกันอันนี้เป็นแบ็กฟอร์ดแล้วกันจากสกอตแลนด์เพราะว่ามันมีอยู่2แบรนด์ใช่ไหมล่ะ
โอเคงั้นเอาเป็นสกอตแลนด์แต่อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
ได้
อันที่ค่า
ความเค็ม
ค่าความเค็มน้อยสุด
โอเคมาทานแล้วนะสกอตแลนด์เหมือนกันแค่คนละแบรนด์นะครับเฮ้ย
ผิดคู่จริงๆด้วย
จริงเหรอ
โอ้ยยากมากเลย
เฮ้ยอันนี้คืออิตาลีใช่ไหมถูกต้องไหมครับอิตาลีนะครับมาต่อกันที่ยก4กันดีกว่า
โอเค
เป็นไงบ้างแก้วนี้
ทำไมทำหน้ากันอย่างนั้น
เครียด
เฮ้ยมันยากเว้ย
เริ่มเครียดมันยากจริงๆอ่ะ
มันยากมาก
สเปน เอ้ยไปยังวะสเปนสเปน
สเปนเหรอ
เพราะว่ามันใกล้กับเมื่อกี้คิดว่านะความรู้สึกมันหวาน
หวานเหรอ อ่ะถ้างั้นสกอตแลนด์ ไปกดเหมือนเดิมเฮ้ยมันต้องถูกสักครั้งแล้วนะ
อ่าโอเค
เฮ้ยมันต้องถูกแล้วนะ
โอเคเชิญเลยค่ะพี่
มาเชิญครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เป็นสเปนครับผม โอ้
จะถูก
เฮ้ยถูกเว้ยฟ้าถูก
เฮ้ย
เฮ้ย
นำแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสเปน
สเปน เอาเลย
เอาแล้วเว้ยคุณควรต้องได้คะแนนนะพี่โจโฉ
อืม
คุณเซียนน้ำอ่ะ
กินน้ำมาทั่วประเทศ ผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
นี
เรื่องน้ำเรื่องน้ำ
่
ผู้เชี่ยวชาญ
ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเค ไม่ยอมหรอกยังเหลืออีกตั้ง
สามข้อ
3ข้อ
ยังได้อยู่พี่ยังมีโอกาสอยู่
คิดว่ามันน่าจะก่อยกว่านี้นะ
ใช
ไอของเยอรมันน่ะ
่
ถ้ามันออกมาเป็นเยอรมนีมันจะหามาก
มันจะหา <laughs> ก็ตอบสกอตแลนด์แล้วกันแต่ว่า
อ่ะ อ่ะสกอตแลนด์เหมือนกัน
เป็น ตัว
ไฮแลนด์
เพราะว่าไฮแลนด์มันยังมีความแบบไอ้นี่อยู่ไปโอเค
อ่ะ มา
ตอบเหมือนกันนะข้อนี้
เฉลยอ่ะ
ไม่ใช่ไฮแลนด์
อ่ะ ฉันน่าจะตอบอันนี้
อะไรมันคืออะไร
เอาเหรอเฮ้ย
ของสกอตแลนด์เหมือนกันแต่ว่ามันคือ
สกอตแลนด์เหมือนกัน
ใช่แต่มันคือสเปซไซอีกยี่ห้อหนึ่งอันเนี้ยต้องตอบให้ถูกได้แล้วเพราะว่าเราเหลือ
อ่า
choice แค่สกอตแลนด์อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วก็
อืม
ของเยอรมัน เครียดยังไม่ได้สักคะแนน
อืม ดูหน้าสิครับว่าเคร่งเครียดขนาดไหน เฮ้ยมันเหลือแค่2 choice แล้ว
อืม
ถ้าผิดก็คืออันสุดท้ายยังไงก็ต้องถูกเพราะมันเหลืออยู่แค่แบบ
อืม
แบรนด์เดียว
เออนั่นน่ะสิ อ๋อโอ้ยโหอันนี้ฟองเยอะจัด
อ่า
ต่างกันอยู่ว้
จาน
ใช่
าว
ฟองเยอะ
ฟองเยอะจัดจาน
ฟองเยอะจัด
นี่ค่ะ
อ่ะให้ดูใกล้
ใช่ไหม
อืม
อันนี้สองแก้วสุดท้ายเราต้องเดาพร้อมกันเราชิมอันไหนก่อนดี
อ่ะขวาก่อนแล้วกัน
ขวาก่อนโอเค สกอตแลนด์ ขออีกที
เฮ้ย เฮ้ยมันยากอะมันยากมาก
มันยากมาก
เกมจะพลิกได้เลยนะถ้าคุณ
อืม
ใช่
อืม
ถ้าเขาถูกแล้วคุณไม่ถูก
ถ้ารอบนี้พี่ตอบถูกพี่จะจับได้คะแนนตีตื้นมาเลยนะ
อืม โอเคขวาเยอรมัน ซ้าย สกอตแลนด์
เออคิดเหมือนกัน
อ่า
แอบคิดว่าฟองอะมันหลอกเรา
เออ
จริงๆนะเพราะอันเนี้ยมันแบบ
รู้สึกจะมีความเค็มมากกว่านิดนึง
ใช่ ขวาเยอรมันซ้ายสกอตแลนด์
อืม อ่ะ
ฉันไม่เชื่อฟองแล้ว
เฉลยเลยก็ได้ครับ ผิดคู่แน่เลย
ตัวที่มีสติกเกอร์จะเป็นตัวเยอรมนี
เฮ้ย
เฮ้ยโห
เฮ้ย
ใช้ได้
อย่างน้อยๆก็ถูก2ข้อสุดท้าย เฮ้ยแต่แบบมันยากมาก
ใช่
คือแบบว่า มันแทบไม่มีความแตกต่างเลยนะครับโห
ใช่ เกือบแล้วถ้าตอบผิดนี่อายเขา
หมดหมดหมด เออเฮ้ยมันจะผิดหมดเลยนะทั้ง7แบรนด์ <laughs> ไม่ได้คุยไว้ซะเยอะเลยตั้งแต่ต้นคลิปว่าแบบเฮ้ยฉันคือผู้เชี่ยวชาญนะอะไร
เออ
แล้วผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
นี
เรื่องน้ำ
่ โอเค
ยังโชคดีถูก
มันยาก
แบบมาเสียดายนะครับกินให้หมดเลยแล้วกัน
เสร็จนี่ <laughs> จองห้องน้ำเลยนะ
โอเคการแข่งขันก็จบลงไปนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยน้องฟ้าเนี่ย
จบลงไปแล้ว โทษนะคะชนะค่ะ
เฮ้ยทายถูกตั้ง4ข้อเนี่ย
อืม
โหแล้วผิดแค่3สุดยอดมาก
เฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่เออ
ถือว่าแบบเป็นคนที่แบบว่าลิ้นสัมผัส รสชาติอะไรพวกนี้
ถือว่าเป็นคนที่ฟุก <laughs> ฟุกล้วน
โอเคนะ ยังไงก็ขอบคุณ Social Giver ด้วยที่แบบว่าพา
ๆใช่
เรามานั่งกัน
ที่นี่ใช่ค่ะ Water
ที่นี่ ได้มาแข่งกินน้ำกันนะครับ
ใช่
Social Giver เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่แบบว่าทำงานเพื่อสังคมนะครับ
อืมใช่ซึ่งดีมากๆใช่เขาร่วมใน
รวมถึงร้านนี้ที่เรามานั่งด้วยก็เป็นหนึ่งใน
Social Giver เหมือนกันก็คือเราไปซื้อดีลในเว็บของเขาในแอปของเขาซึ่งก็จะมีดีลร้านอาหารโรงแรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็คือเราซื้อใช้ชีวิตปกติแต่ว่าเงินที่เข้าเนี่ยสามารถเข้าไป support โครงการต่างๆที่แบบช่วยเหลือสังคมได้อย่างร้านเนี้ยเนี่ยเขาก็จะ support เรื่อง เกี่ยวกับผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินชื่อว่าThailand Recovery Fund อืม
กำไรทั้งหมด 100% ก็จะเข้าไปที่
อืม โครงการต่างๆใช่
แพลตฟอร์ม เป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากทำเพื่อสังคมนะโอ้เยี่ยม่มากเลย
อืม ใช
ขอบคุณมากๆครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องฟ้าด้วยแล้วกันที่แบบมาแข่งกินน้ำกัน <laughs> แล้วก็จริงๆน้องฟ้ากับผมเนี่ยก็ยังมีแบบโอ้โหกิจกรรมอีกเยอะแยะเลย
โอ้เยอะแยะเยอะแยะ
เดี๋ยวไปติดตามดูได้ที่ช่องน้องฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะแปะ ชื่อช่องไว้ให้ด้วยนะครับ
โอเคได้เลยขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกัน
เจอกันค่ะ